คำขออโหสิกรรม และคำให้อโหสิกรรม บทความนี้ได้มาจากเพจ นิมิตพิศวง ขออนุญาตนำมาเผยแผ่ค่ะ บทแรกคำขออโหสิกรรม ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าบอกชื่อ ในอดีตชาติ ซึ่งได้เกิดมาในชาตินี้มีชื่อว่า กรรมใดที่ได้เคยล่วงเกินต่อท่าน ในอดีตชาติ ซึ่งได้เกิดมาในชาตินี้มีชื่อว่า กรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่าน ไม่ว่าจะด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ต่อหน้าหรือลับหลัง ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนา บัดนี้ตัวข้าพเจ้า ได้เกิดความสำนึกละอายและเกรงกลัว ต่อบาปกรรมอันนั้นที่ได้ทำไว้กับท่าน ในวันนี้ตัวข้าพเจ้าจึงได้ตั้งใจน้อมนำซึ่งดอกไม้ธูปเทียนและน้ำขมิ้นส้มป่อย น้ำอบ น้ำหอม เพื่อมาขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรมต่อท่าน ขอท่านได้โปรดยกโทษให้กับข้าพเจ้า เมื่อท่านได้ยกโทษและอโหสิกรรมกับข้าพเจ้า ก็ขอให้ท่านได้ถอดถอนคำสาปแช่งต่างๆ ที่สาปแช่งข้าพเจ้าเอาไว้ในอดีตชาติ เมื่อท่านได้ถอดถอนคำสาปแช่ง แล้วก็ขอให้ท่านจงอำนวยอวยพรให้ชีวิตของข้าพเจ้า จงผ่านพ้นวิบากกรรมต่างๆ โดยเร็ว ให้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบความสุขความเจริญ ต่อจากนี้เป็นบทการให้อโหสิกรรม คำให้อโหสิกรรม ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ท่านในอดีตชาติ ซึ่งได้เกิดมาในชาตินี้มีชื่อว่า กรรมใดที่ท่านได้เคยล่วงเกินต่อข้าพเจ้าในอดีตชาติ ซึ่งเกิดมาในชาตินี้มีชื่อว่า ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนา ต่อหน้าและลับหลัง บัดนี้ตัวท่าน ในอดีตชาติ ซึ่งได้เกิดมาในชาตินี้มีชื่อว่า ได้สำนึกต่อบาปกรรมอันนั้น และได้นำดอกไม้ ธูปเทียน พร้อมทั้งน้ำขมิ้น ส้มป่อย น้ำอบ น้ำหอม เพื่อมาขอโทษ ขออโหสิกรรมกับข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าชื่อ ในอดีตชาติ ซึ่งเกิดมาในชาตินี้มีชื่อว่า ขอยกโทษอโหสิกรรมให้ ให้กรรมทั้งหลายจงสิ้นสุดหยุดลงนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตลอดทั้งคำสาปแช่งต่างๆ ที่ข้าพเจ้าได้เคยสาปแช่งท่านไว้ในอดีตชาติ ข้าพเจ้าขอถอนคำสาปแช่งนั้น ไม่ให้มีผลกับท่านอีกต่อไป และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า ขออำนวยอวยพรให้ท่านจงผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตโดยเร็ว ให้พบความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป คำให้อโหสิกรรม ตลอดจนถอดถอนคำสาปแช่งต่างๆนี้ ขอเมตตาพระแม่ธรณีที่รักษาแผ่นดินนี้ ตลอดจนเทพยดาที่รักษายังสากลพิภพ จงรับรู้รับทราบไว้ด้วยเถิด